สวัสดีครับ สำหรับปี 2567 นี้ มีดาวใหญ่ย้ายราศีหนึ่งดวง ได้แก่ดาวพฤหัส ย้ายจากราศีเมษภพมรณะเข้าสู่ราศีพฤษภภพสุภะ ในวันที่ 30 เมษายน ซึ่งส่งผลดีด้านคู่ครองความรักและด้านความเจริญรุ่งเรืองทรัพย์สินเงินทองเป็นอย่างมาก อีกทั้งดาวเสาร์เจ้าเรือนอริโคจรสถิตภพอริมีตำแหน่งดาวเป็นดาวเกษตร ส่งผลดีให้แก่ดาวราหูและดาวมฤตยูเป็นอย่างมาก หลังวันที่ 30 เมษายนเป็นต้นไปตลอดทั้งปี ดาวใหญ่ทั้งสี่ดวงมีทิศทางที่ดีที่จะให้คุณแก่เจ้าชะตา ทั้งด้านการเงินการงานด้านโชคลาภและด้านคู่ครองความรัก ส่งผลให้ระยะปีนี้ ด้านตัวตนและจิตใจของเจ้าชะตา มีความเบิกบานและแจ่มใสเป็นอย่างมากถึงอุปสรรคและปัญหาจะมีอยู่บ้างแต่ก็ผ่านไปได้ด้วยดี สำหรับดาวที่โคจรในจักรราศีก็มีทิศทางที่ดีที่จะให้คุณแก่เจ้าชะตา ดาวที่โคจรในจักรราศีตามดวงชะตาของชาวลัคนาราศีกันย์ จะส่งผลดีส่งผลร้ายอย่างไร เชิญรับฟังได้ดังคำพยากรณ์ดังต่อไปนี้ครับ เรื่องแรกเป็นเรื่องของการเงิน ดาวแห่งการเงินของชาวลัคนาราศีกันย์คือดาวศุกร์ช่วงกลางปีระยะเดือนพฤษภาคมถึงสิ้นเดือนสิงหาคม
สำหรับ
ระหว่างวันที่ 27 ถึงวันที่ 21 พฤษภาคม ดาวแห่งการเงินโคจรสถิตภพมรณะ มีตำแหน่งดาวเป็นดาวอุจจาภิมุขอยู่ร่วมเรือนคู่ดาวอาทิตย์เจ้าเรือนวินาศที่มีตำแหน่งดาวเป็นดาวมหาอุดช่วงนี้ดาวอาทิตย์เจ้าเรือนวินาศโคจรสถิตภพมรณะ ทำให้ความวินาศเสียหายและภัยพิบัติต่างๆมาลายไปสิ้น ส่งผลดีด้านการเงินเป็นอย่างมาก ช่วงนี้จะมีรายได้ด้านการเงินที่มาจากต่างถิ่นแดนไกลหรือจากต่างประเทศและจะมีรายได้ด้านการเงินเป็นเงินก้อนใหญ่ ที่มาจากด้านมรดกพินัยกรรม ช่วงนี้ด้านการหาเงินถ้าได้หาเงินหรือลงทุนในธุรกิจด้านการเงินในต่างถิ่นแดนไกล หรือต่างประเทศจะประสบผลสำเร็จเป็นอย่างดี ระยะวันที่ 21 พฤษภาคมถึงวันที่ 2 สิงหาคม รายได้ด้านการเงินจะอยู่ในสภาวะที่ดีอย่างมากเพราะดาวศุกร์ดาวแห่งการเงินโคจรสถิตภพสุภะภพกัมมะและภพลาภะ ช่วงนี้จะมีรายได้ด้านการเงินที่มาจากด้านอสังหาริมทรัพย์ด้านทรัพย์สินเงินทองและด้านการเงินที่มาจากต่างประเทศช่วงวันที่ 2 สิงหาคมถึงวันที่ 17 สิงหาคม ดาวศุกร์ดาวแห่งการเงินโคจรสถิตภพวินาศช่วงนี้ถ้าหาเงินหรือลงทุนในธุรกิจด้านการเงินในที่ที่ห่างไกลขึ้นมากกว่าเดิมหรือการไปหาเงินหรือลงทุนธุรกิจการเงินในต่างถิ่นแดนไกลหรือต่างประเทศจะประสบผลสำเร็จเป็นอย่างดีหลังวันที่ 17 สิงหาคมดาวอาทิตย์เจ้าเรือนวินาศยกเข้าสู่ราศีสิงห์สถิตภพวินาศมีตำแหน่งดาวเป็นดาวเกษตรช่วงนี้ด้านการเงินจะมั่นคงถาวรสร้างผลประโยชน์และรายได้ด้านการเงินเป็นอย่างสูงสภาวะด้านการเงินยังอยู่ในทิศทางที่ดีส่งผลดีแก่เจ้าชะตาอย่างต่อเนื่องไปจนตลอดสิ้นเดือนสิงหาคมสรุปด้านการเงินช่วงกลางปีของชาวลัคนาราศีกันย์โดยภาพรวมจัดอยู่ในเกณฑ์ที่ดีครับ สำหรับช่วงปลายปีระยะเดือนกันยายนถึงสิ้นเดือนธันวาคมช่วงนี้ดาวแห่งการเงินโคจรสถิตภพที่ดีส่งผลให้จะมีรายได้ด้านการเงินเข้ามาอยู่อย่างไม่ขาดช่วงนี้จะมีกระแสเงินเข้ามาอยู่เป็นจำนวนมากรายได้ด้านการเงินส่วนใหญ่มักเกิดจากความรู้ความสามารถของเจ้าชะตาเอง รายได้ด้านการเงินที่มาจากธุรกิจด้านการหมุนเงินและธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับด้านการเงินจะประสบผลสำเร็จเป็นอย่างดีช่วงนี้จะมีรายได้ด้านการเงินเข้ามาหลายรูปแบบควรระมัดระวังจัดระเบียบด้านการเงินให้ดีและช่วงที่ดาวแห่งการเงินโคจรสถิตภพสหัชชะ ดาวแห่งการเงินมีตำแหน่งดาวเป็นประเกษตรดังนั้นธุรกิจด้านการเงินถ้าได้ร่วมลงทุนกับหุ้นส่วนหลายๆคนจะประสบผลสำเร็จเป็นอย่างดีอีกทั้งช่วงนี้จะมีรายได้ด้านการเงินที่เกิดจากการติดต่อเจรจาคบหาสมาคมกับคนหมู่มากและรายได้ด้านการเงินที่เกิดจากการเดินทางระยะไกลๆช่วงนี้ถ้าได้ร่วมลงทุนกับมิตรสหายพี่น้องจะส่งผลดีด้านการเงินเป็นอย่างมาก ช่วงที่ดาวแห่งการเงินโคจรสถิตภพพันธุ ระยะนี้จะมีรายได้ด้านการเงินที่มาในรูปแบบของการซื้อมาขายไปด้านอสังหาริมทรัพย์บ้านที่ดินยานพาหนะอาคารร้านค้า การลงทุนในช่วงนี้ถ้าได้ร่วมลงทุนกับญาติพ่อแม่พี่น้องจะประสบความสำเร็จเป็นอย่างสูง ช่วงที่ดาวแห่งการเงินโคจรสถิตภพปุตตะ ระยะนี้จะมีการริเริ่มสร้างผลงานด้านการเงินใหม่ๆโดยนำเทคโนโลยีที่ทันสมัยตามกระแสนิยมมาพัฒนาด้านการหาเงิน และจะประสบผลสำเร็จเป็นอย่างมาก บุตรบริวารลูกน้องและผู้ใต้บังคับบัญชาจะร่วมมือด้านการหาเงินเป็นอย่างดีสภาวะด้านการเงินช่วงปลายปีนี้ยังคงส่งผลดีให้แก่เจ้าชะตาอย่างต่อเนื่องไปจนสิ้นเดือนธันวาคม สรุปด้านการเงินของชาวลัคนาราศีกันย์ช่วงปลายปีระยะเดือนกันยายนถึงสิ้นเดือนธันวาคม โดยภาพรวมจัดอยู่ในเกณฑ์ที่ดีครับ เรื่องต่อไปเป็นเรื่องของการงาน ดาวแห่งการงานของชาวลัคนาราศีกันย์คือดาวพุธช่วงกลางปีระยะเดือนพฤษภาคมถึงสิ้นเดือนสิงหาคม ด้านการงานยังส่งผลดีต่อเนื่องมาจากเดือนเมษายน ระยะวันที่ 7 พฤษภาคมถึงวันที่ 25 พฤษภาคม ดาวพุธดาวแห่งการงานโคจรสถิตภพมรณะ ช่วงนี้ถ้าได้ไปทำงานยังต่างถิ่นแดนไกลหรือต่างประเทศหรือทำงานในบริษัทที่เจ้าของกิจการเป็นชาวต่างชาติจะประสบผลสำเร็จเป็นอย่างดี ช่วงหลังวันที่ 25 พฤษภาคมไปจนตลอดสิ้นเดือนสิงหาคม ดาวพุธดาวแห่งการงานโคจรสถิตภพสุภะภพกัมมะและภพลาภะซึ่งเป็นภพที่ดีให้คุณด้านการงานแก่เจ้าชะตาเป็นอย่างมากช่วงนี้ด้านการงานจะเจริญรุ่งเรืองพัฒนาก้าวหน้าขึ้นมากกว่าเดิมจะมีงานเข้ามาให้ทำอยู่อย่างไม่ขาดและเป็นงานใหญ่ที่มีรายได้สูงอีกทั้งโชคลาภด้านการงานก็มักจะมีอยู่เสมอๆและจะมีงานพิเศษเพิ่มขึ้นนอกเหนือไปจากงานหลักสร้างผลประโยชน์และรายได้ด้านการงานเป็นอย่างมาก สรุปด้านการงานช่วงกลางปีระยะเดือนพฤษภาคมถึงสิ้นเดือนสิงหาคม โดยภาพรวมจัดอยู่ในเกณฑ์ที่ดีครับ สำหรับด้านการงานช่วงปลายปีระยะเดือนกันยายนถึงสิ้นเดือนธันวาคม ดาวพุธดาวแห่งการงานโคจรสถิตภพตนุภพกดุมภะและภพสหัชชะ ช่วงที่ดาวพุธดาวแห่งการงานโคจรสถิตภพตนุ ช่วงนี้จะมีงานเข้ามาให้ทำอยู่อย่างไม่ขาดเป็นงานที่มั่นคงถาวรเพราะดาวพุธดาวแห่งการงานมีตำแหน่งดาวเป็นดาวเกษตร ช่วงนี้ด้านการงานจะดีขึ้นเป็นอย่างมากด้านการงานส่วนใหญ่มักเกิดจากความรู้ความสามารถของเจ้าชะตาช่วงที่ดาวพุธดาวแห่งการงานโคจรสถิตภพกดุมภะ ช่วงนี้ถ้าได้ทำธุรกิจการงานที่เกี่ยวกับด้านการเงินและการหมุนเงินจะประสบผลสำเร็จเป็นอย่างดีสร้างผลประโยชน์และรายได้ด้านการงานเป็นอย่างสูงระยะนี้จับอะไรก็เป็นเงินเป็นทองไม่ว่าจะลงทุนด้านธุรกิจการงานด้านใดๆก็มักประสบผลสำเร็จดังหวัง การงานด้านการหมุนเงินการค้าขายอาชีพการงานต่างๆจะดีขึ้นมากกว่าเดิมเป็นอย่างมากเจ้าชะตามักมองเห็นช่องทางด้านการงานใหญ่ที่มีรายได้สูงเป็นอย่างดี ช่วงที่ดาวพุธดาวแห่งการงานโคจรสถิตภพสหัชชะ ช่วงนี้จะได้ร่วมหุ้นลงทุนกับมิตรสหายพี่น้อง หรือทำงานด้านห้างหุ้นส่วนบริษัท งานที่เกี่ยวกับด้านการติดต่อเจรจาสื่อสาร งานที่เกี่ยวกับด้านยานพาหนะการขนส่ง และงานที่เกี่ยวกับด้านการเดินทางระยะใกล้ๆ จะประสบผลสำเร็จเป็นอย่างมาก ทิศทางแห่งการงานยังส่งผลดีให้แก่เจ้าชะตาอย่างต่อเนื่องไปจนตลอดสิ้นเดือนธันวาคม สรุปด้านการงานช่วงปลายปีของชาวลัคนาราศีกันย์ ระยะเดือนกันยายนถึงสิ้นเดือนธันวาคม โดยภาพรวมจัดอยู่ในเกณฑ์ที่ดีครับ เรื่องต่อไปเป็นเรื่องคู่ครองความรัก ดาวแห่งคู่ครองความรักของชาวลัคนาราศีกันย์คือดาวพฤหัสช่วงต้นปีระหว่างเดือนมกราคมถึงสิ้นเดือนเมษายน ดาวพฤหัสดาวแห่งความรักโคจรสถิตภพมรณะ มีตำแหน่งดาวเป็นดาวราชาโชค ระยะวันที่ 1 มกราคมถึงวันที่ 27 เมษายน ดาวศุกร์ดาวแห่งความรักโคจรสถิตภพสหัชชะ ภพพันธุ ภพปุตตะ ภพอริ และภพปัตตนิ ระยะนี้ด้านคู่ครองความรักยังอยู่ในสภาวะที่ดีปานกลางสำหรับคนโสดยังไม่มีเกณฑ์ที่ดีครับช่วงต้นปีนี้ เพราะดาวแห่งความรักยังไม่เอื้ออำนวยด้านความรักไปในทิศทางที่ดี โชคด้านความรักก็ยังพอมีอยู่บ้าง แต่ก็ยังไม่เอื้ออำนวยด้านความรักให้สมหวัง สำหรับคนที่มีคู่ครองคนรักอยู่แล้ว ช่วงนี้ชีวิตรักจะดำเนินไปเรื่อยๆตามปกติ ถึงจะมีความระหองระแหงกันอยู่บ้าง ทั้งทุกข์ทั้งสุขก็เป็นเรื่องธรรมดาครับ สรุปช่วงต้นปีด้านคู่ครองความรักยังอยู่ในเกณฑ์ปานกลางครับสำหรับช่วงกลางปีระหว่างเดือนพฤษภาคมถึงสิ้นเดือนสิงหาคม ช่วงวันที่ 30 เมษายน ดาวพฤหัสดาวแห่งคู่ครองความรักย้ายราศีจากราศีเมษเข้าสู่ราศีพฤษภ โคจรสถิตภพสุภะ ระยะนี้ดาวแห่งคู่ครองความรักโคจรสถิตภพที่ดีส่งผลดีด้านคู่ครองความรักเป็นอย่างมาก ระยะวันที่ 27 เมษายนถึงวันที่ 21 พฤษภาคมนี้ระยะนี้ดาวศุกร์ดาวแห่งความรักโคจรสถิตภพมรณะ มีตำแหน่งดาวเป็นดาวอุจจาภิมุขอยู่ร่วมเรือนคู่กับดาวอาทิตย์เจ้าเรือนวินาศเป็นคู่สมพล สำหรับคนโสดช่วงต้นเดือนพฤษภาคมนี้ถึงจะมีเกณฑ์ด้านความรักอยู่บ้างแต่ก็ดีปานกลางครับยังไม่ค่อยจะเหมาะสำหรับการหาคู่ครองคนรักหลังวันที่ 21 พฤษภาคมถึงวันที่ 2 สิงหาคมช่วงนี้ดาวศุกร์ดาวแห่งความรักโคจรสถิตภพสุภะภพกัมมะและภพลาภะซึ่งเป็นภพที่ดีด้านคู่ครองความรักเป็นอย่างมาก ช่วงที่ดาวศุกร์โคจรสถิตภพสุภะช่วงวันที่ 21 พฤษภาคมถึงวันที่ 14 มิถุนายน ช่วงนี้ดาวแห่งความรักอยู่ในเกณฑ์ที่ดีอย่างมากๆถ้าได้พบรักจะได้พบกับคนที่มีหลักฐานเป็นคนใหญ่คนโตเป็นคนที่มีความเป็นอยู่ทั้งฐานะและอาชีพการงานดีถ้าได้แต่งงานจะมีความสุขความเจริญและอุดมด้วยโภคทรัพย์อาจจะได้พบรักในต่างถิ่นต่างแดนหรือต่างประเทศ ช่วงที่ดาวแห่งความรักโคจรสถิตภพกัมมะระยะวันที่ 14 มิถุนายนถึงวันที่ 9 กรกฎาคมถ้าได้พบรักจะเป็นคนที่ขยันทำการงานมีตำแหน่งหน้าที่การงานดีถ้าได้แต่งงานก็สามารถที่จะสร้างเนื้อสร้างตัวเป็นหลักเป็นฐานและเจริญรุ่งเรืองยิ่งขึ้น ระยะที่ดาวแห่งความรักโคจรสถิตภพลาภะ ระยะวันที่ 9 กรกฎาคมถึงวันที่ 2 มิถุนายนช่วงนี้โชคลาภด้านความรักมักจะมีอยู่อย่างเสมอๆสำหรับคนโสดจะเป็นคนที่มีเสน่ห์จะเป็นคนที่เพศตรงข้ามสนใจเป็นอย่างมากถ้าได้พบรักคนรักจะเป็นผู้นำลาภผลมาให้ แต่งงานแล้วจะตั้งตัวและร่ำรวยอยู่ดีมีสุข สำหรับชาวลัคนาราศีกันย์ที่มีคู่ครองคนรักอยู่แล้วตั้งแต่วันที่ 21 พฤษภาคมไปจนถึง 2 สิงหาคม ด้านคู่ครองความรักจะดีอย่างมากๆจะเจริญรุ่งเรืองทั้งทรัพย์สินเงินทองและอาชีพการงานและมักจะมีโชคลาภด้านความรักอยู่เสมอๆสรุปด้านคู่ครองความรักของชาวลัคนาราศีกันย์ช่วงกลางปีระยะเดือนพฤษภาคมถึงสิ้นเดือนสิงหาคมโดยภาพรวมจัดอยู่ในเกณฑ์ที่ดีครับ สำหรับช่วงปลายปีระยะเดือนกันยายนถึงสิ้นเดือนธันวาคม สำหรับคนโสดช่วงนี้เกณฑ์แห่งความรักยังไม่ค่อยจะดีครับจะมีอีกครั้งช่วงวันที่ 5 ธันวาคมไปจนตลอดสิ้นเดือนธันวาคม ช่วงนี้เกณฑ์แห่งความรักถือว่าดีพอใช้ครับ สำหรับคนที่มีคู่ครองคนรักอยู่แล้วช่วงปลายปีด้านคู่ครองความรักยังถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีทั้งนี้เพราะทั้งด้านการเงินและด้านการงานจะเจริญรุ่งเรืองเป็นอย่างมากมีงานจนล้นมือ และจะมีเงินเข้ามาอยู่อย่างไม่ขาด ทำให้ด้านคู่ครองความรักดำเนินชีวิตรักและครอบครัวอย่างราบรื่นไปจนตลอดสิ้นเดือนธันวาคม สรุปด้านคู่ครองความรักของชาวลัคนาราศีกันย์ช่วงปลายปี ระยะเดือนกันยายนถึงสิ้นเดือนธันวาคม โดยภาพรวมจัดอยู่ในเกณฑ์ที่ดีครับ เรื่องต่อไปเป็นเรื่องของโชคลาภดาวแห่งโชคลาภของชาวลัคนาราศีกันย์คือดาวจันทร์ช่วงกลางปีระยะเดือนพฤษภาคมถึงสิ้นเดือนสิงหาคม
สำหรับช่วง
โอกาสที่จะเกิดโชคใหญ่อยู่ในระยะวันที่ 7 พฤษภาคมถึงวันที่ 2 สิงหาคม ระยะนี้จะมีโชคใหญ่เป็นมรดกพินัยกรรมทั้งด้านอสังหาริมทรัพย์บ้านที่ดินและมรดกตกทอดในธุรกิจด้านต่างๆระยะหลังวันที่ 2 สิงหาคมช่วงนี้ยังไม่มีเกณฑ์ด้านโชคลาภใหญ่ครับช่วงนี้จะมีโชคลาภทั่วๆไปที่มาจากต่างถิ่นแดนไกลหรือต่างประเทศด้านการลงทุนในธุรกิจต่างๆสรุปโชคลาภของชาวลัคนาราศีกันย์ช่วงกลางปีระยะเดือนพฤษภาคมถึงสิ้นเดือนสิงหาคม โดยภาพรวมจัดอยู่ในเกณฑ์ที่ดีครับ สำหรับช่วงปลายปีระยะเดือนกันยายนถึงสิ้นเดือนธันวาคมช่วงที่มีโอกาสจะเกิดโชคลาภใหญ่อยู่ระหว่างวันที่ 1 กันยายนถึงวันที่ 21 กันยายนจะเป็นโชคลาภทั้งด้านการเงินและการงานที่มาของโชคลาภเกิดจากความรู้ความสามารถของเจ้าชะตาเองทั้งสิ้น ระยะวันที่ 6 ตุลาคมถึงวันที่ 9 พฤศจิกายนช่วงนี้อีกช่วงครับที่อาจจะมีโอกาสเกิดโชคลาภใหญ่ เป็นโชคลาภด้านการงานและด้านการเงินที่มิตรสหายพี่น้องนำมาให้หรือมีส่วนร่วมทำให้เกิดโชคลาภหลังวันที่ 5 ธันวาคมถึง 30 ธันวาคมจะมีโอกาสเกิดโชคใหญ่เกิดขึ้นอีกครั้งเป็นโชคใหญ่ด้านการเงินเพราะดาวแห่งโชคลาภโคจรสถิตภพปุตตะอยู่ร่วมเรือนคู่ดาวศุกร์ดาวแห่งการเงินที่มีตำแหน่งดาวเป็นดาวเทวีโชคช่วงนี้สำหรับโชคลาภทั่วๆไปมักจะเกิดขึ้นอยู่อย่างเสมอๆสรุปด้านโชคลาภช่วงปลายปีนี้ระยะเดือนกันยายนถึงสิ้นเดือนธันวาคม โดยภาพรวมจัดอยู่ในเกณฑ์ที่ดีครับ เรื่องต่อไปเป็นเรื่องของทิศและตัวเลขสิริมงคลเสริมดวงชะตาทิศที่เป็นสิริมงคลเสริมดวงชะตาของชาวลัคนาราศีกันย์ทิศประจำตัวของชาวลัคนาราศีกันย์คือทิศตะวันตกเฉียงเหนือตอนล่างค่อนมาทางทิศตะวันตกทิศแห่งการเงินคือทิศตะวันตกทิศแห่งการงานคือทิศตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนค่อนไปทางทิศเหนือทิศแห่งความเจริญรุ่งเรืองคือทิศตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่าง ทิศแห่งโชคลาภคือทิศเหนือ สำหรับการคำนวณหาทิศให้ใช้ที่อยู่ปัจจุบันเป็นศูนย์กลางและคำนวณหาทิศสิริมงคลดังกล่าวไว้เบื้องต้น สำหรับทิศต่างๆที่กล่าวไว้นี้เอาไว้ใช้สำหรับการดำเนินชีวิตและประกอบกิจการต่างๆประจำวันเช่นจะไปท่องเที่ยวไปประกอบธุรกิจต่างๆเดินทางไปยังทิศทางที่ดีตามประสงค์หันหัวนอนไปทางทิศสิริมงคล เดินทางออกจากบ้านเดินทางไปยังทิศที่ดีซื้อบ้านใหม่เลือกดูที่หันหน้าบ้านไปทางทิศสิริมงคล จอดรถหันหัวรถไปในทิศที่ดีโต๊ะทำงานตั้งโต๊ะหันหน้าไปทางทิศสิริมงคล ติดต่อธุรกิจเลือกนั่งเก้าอี้ที่นั่งในทิศที่ดี ทิศที่กล่าวไว้นี้เป็นทิศที่เป็นสิริมงคลเสริมดวงชะตาให้ดีขึ้นของชาวลัคนาราศีกันย์ครับ สำหรับตัวเลขสิริมงคลเสริมดวงชะตาคือ เลข4เลขประจำตัวตนและการงาน เลข6เลขแห่งการเงินเลข2เลขแห่งโชคลาภสำหรับตัวเลขเหล่านี้เอาไว้ใช้ในการสร้างเสริมดวงชะตาและเกิดสิริมงคลแก่การดำเนินชีวิตประจำวัน ใช้ในการสวดมนต์กี่จบปักธูปบูชาพระกี่ดอกใช้กับเบอร์โทรศัพท์ทะเบียนรถบัตร ATM และกิจกรรมต่างๆที่มีตัวเลขเข้ามาเกี่ยวข้องให้มีตัวเลขเหล่านี้ปะปนอยู่บ้าง สำหรับการจุดธูปบูชาพระมีดังนี้ครับ เลข4เลขแห่งการงานปักธูป17ดอกบูชาพระพุทธรูปปางอุ้มบาท เลข6เลขแห่งการเงินและความเจริญรุ่งเรืองปักธูป21ดอกบูชาพระพุทธรูปปางรำพึง เลข2เลขแห่งโชคลาภปักธูป15ดอกบูชาพระพุทธรูปปางห้ามญาติจะอธิษฐานขอพรสิ่งใดตามความประสงค์จะสร้างความเป็นสิริมงคลและเสริมดวงชะตาให้ดียิ่งขึ้นครับ ท้ายสุดก่อนจบคลิปนี้ผมโหรกรุงเก่าขออาราธนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งปวงในสากลโลกจงดลบันดาลให้ชาวลัคนาราศีกันย์ทุกๆท่าน จงประสบแต่ความสุขความเจริญดำเนินชีวิตรักและครอบครัวอย่างราบรื่นให้พบแต่ความโชคดีในทุกๆด้าน คิดสิ่งใดขอให้ได้ดังใจหวังรอดพ้นภยันตรายและสิ่งเลวร้ายทั้งปวงมีความสุขความเจริญตลอดปีนี้ครับ ก่อนจบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจด้วยครับขอบคุณครับโชคดีตลอดปีนี้ครับสวัสดีครับ